สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะกลับมาพบกันนะคะศาสตร์ปันสุขค่ะศาสตร์ปันสุขในวันนี้นะคะจะพาไปที่จังหวัดสกลนครค่ะสกลนครเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะตั้งอยู่ในแอ่งสกลนครและเป็นศูนย์ปฏิบัติการกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน2ซึ่งเป็นแหล่งชุมชนตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์สืบเนื่องจวบจนปัจจุบันค่ะทั้งนี้จังหวัดสกลนครนะคะยังเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีความสำคัญและหลากหลายในด้านต่างๆนะคะโดยเฉพาะทางด้านสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติประวัติศาสตร์สังคมการเมืองศาสนาและวัฒนธรรมทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่นค่ะ และเป็นจังหวัดศูนย์กลางในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และศูนย์กลางทางการศึกษานะคะอันเป็นสถานที่ตั้งของสถานศึกษาขนาดใหญ่ในกลุ่มจังหวัดสนุกประกอบด้วยสกลนครนครพนมและมุกดาหารค่ะและที่สำคัญนะคะจังหวัดสกลนครยังเข้าร่วมโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ1ตำบล1มหาวิทยาลัยด้วยนะคะในวันนี้จะพาคุณไปที่ตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองสกลนครค่ะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองสกลนคร นั่นก็คือวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนั่นเองค่ะ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารตั้งอยู่ที่ริมหนองหานถนนเจริญเมืองอำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนครนะคะซึ่งที่นี่เขาจะมีงานนมัสการพระธาตุประจำปีเริ่มตั้งแต่วันขึ้น11ค่ำถึง15ค่ำเดือนยี่ค่ะ มีตำนานที่เล่าสืบต่อกันมานะคะว่าพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระอานนท์ได้เสด็จจากพระวิหารเชตวันเสด็จตามลำแม่น้ำโขงมีพระพุทธบาทบัวบกพระพุทธบาทโพนเพลพระพุทธบาทเวินปลา ภูกำพร้าเป็นที่ตั้งของพระธาตุพนมนะคะพระพุทธบาทที่ภูน้ำลอดเชิงชุมพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าพระนามกกุสันทะพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าพระนามโกนาคมะนะ และพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าพระนามกัสสปะเมื่อพระเจ้าสุวรรณพิงคาระทรงทราบข่าวจึงได้เสด็จออกต้อนรับพร้อมทั้งพระนางนารายณ์เจงเวงราชเทวีพระพุทธเจ้ามีพุทธประสงค์ให้พระเจ้าสุวรรณพิงคาระทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนายิ่งขึ้นจึงทรงแสดงปาฏิหาริย์บันดาลให้มีดวงมณีรัตน์มีรัศมีพวยพุ่งออกจากพระโอษฐ์พร้อมกัน3ดวงค่ะพระเจ้าสุวรรณพิงคาระทรงเห็นเป็นอัศจรรย์ก็บังเกิดศรัทธาเปล่งวาจาสาธุการด้วยความปิติ พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าณที่นี้ เป็นสถานที่อันอุดมประเสริฐที่พระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์จะได้มาประชุมรอยพระพุทธบาทไว้เพื่อเป็นที่สักการะแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พระเจ้าสุวรรณพิงคาระบังเกิดความปิติโสมนัสจึงได้ถอดพระมงกุฎทองคำของพระองค์ สวมบูชารอยพระพุทธบาทแล้วทรงสร้างเจดีย์ครอบไว้ได้ชื่อว่าพระธาตุเชิงชุมค่ะ ตามพงศาวดารลาว ในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชแห่งกรุงศรีสัตนาคนหุตล้านช้างเรียกพระธาตุเชิงชุมว่าพระธาตุหนองหานค่ะ สำหรับภายในวัดนะคะมีสิ่งก่อสร้างที่มีคุณค่าทางจิตใจของคนที่นี่มากมายนะคะเช่นองค์พระธาตุเชิงชุมเป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนรูปทรงสี่เหลี่ยมสูง 24 เมตรเศษฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมส่วนบนเป็นทรงบัวเหลี่ยมไม่มีลวดลายประดับที่ฐานเจดีย์มีซุ้มประตูทั้ง4ด้านค่ะยอดฉัตรทองคำเหนือองค์พระธาตุเชิงชุมทำด้วยทองคำบริสุทธิ์มีน้ำหนัก 247 นะคะมีวิหารซึ่งภายในพระวิหารประดิษฐานหลวงพ่อพระองค์แสนเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะเชียงแสนเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวสกลนครค่ะ ในปี 2370 ได้สร้างพระอุโบสถหลังเดิมหรือสิมเก่ามีลักษณะเป็นสิมแบบโถงโครงสร้างเป็นไม้ก่ออิฐถือปูนหลังคาเป็นกระเบื้องไม้แบบเดิมหันหน้าไปทางทิศใต้ นอกจากนี้ภายในวัดยังมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะเป็นบ่อน้ำที่มีมาพร้อมองค์พระธาตุเชิงชุมเดิมมีน้ำพุผุดขึ้นมาเนื่องจากเป็นปลายทางของลำน้ำใต้ดินซึ่งไหลมาจากเทือกเขาภูพานผ่านศูนย์ราชการด้านทิศเหนือผ่านใจกลางเมืองข้างวัดเหนือแล้วไหลมาผุดที่นี่เรียกว่าภูน้ำซอดหรือภูน้ำลอดนะคะ แล้วไหลผ่านไปที่สระพังทองในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ซึ่งอยู่ติดกับวัดเมื่อน้ำน้อยลงเรื่อยๆจึงได้มีการทำพนังกั้นไม่ให้ดินพังลงไปค่ะในอดีตจะมีการนำน้ำจากบ่อน้ำที่นี่ไปประกอบพิธีเมื่อมีพิธีกรรมอันสำคัญต่างๆด้วยนะคะ นอกจากนี้ภายในวัดยังมีหอกลองหรือหอระฆังค่ะเป็นหอกลองสูงทั้งหมด3ชั้นสร้างขึ้นในปี 2503 โดยชาวเวียดนามที่ได้มาพำนักอาศัยณจังหวัดสกลนครนะคะร่วมใจกันสร้างขึ้นถวายองค์พระธาตุเชิงชุมเพื่อเป็นพุทธบูชาเพื่อใช้บอกเวลายามต่างๆค่ะ กล่าวได้ว่าสถานที่แห่งนี้คือศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่อย่างแท้จริงนะคะดังคำขวัญของจังหวัดสกลนครที่ว่าพระธาตุเชิงชุมคู่บ้านพระตำหนักภูพานคู่เมืองงามลือเลื่องหนองหานแลตระการปราสาทผึ้งสวยสุดซึ้งสาวภูไทยถิ่นมั่นในพุทธธรรม มีโอกาสมาเที่ยวสกลนครเมื่อไหร่อย่าลืมแวะมาสักการะพระธาตุเชิงชุมนะคะ พบกับศาสตร์ปันสุขได้ใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ